วันนี้พี่กิวิหมอต้นไม้ แวะหยุดสะดุดกึกตรงนี้ ต้นยอใหญ่ต้นนี้ยืนต้นแผ่กิ่งกลางแดดลม หน้าบ้านใครไม่รู้ แต่พี่เดินเข้าไปเห็นโคนลำต้นมีร่องรอยแผลเหวอะหวะ มีหลายช่องรูเหมือนผ่านเรื่องราวมานับไม่ถ้วน อาจเป็นแมลงเจาะ อาจเป็นคมมีด หรือผ่านลมพายุมาอย่างหนัก หรืออาจจะเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงที่บีบคั้นให้กิ่งใบโดนตัดทอน แต่ชีวิตก็ยังไปต่อ พี่เดินบรรจงถ่ายไล่จากโคนลำต้นจนถึงยอดอ่อน เห็นใบเขียวเข้มแข็งแรง แตกผลยอหลายรุ่น ทั้งลูกอ่อน ลูกแก่ ละลานตา และมีช่อดอกรุ่นใหม่เกิดขึ้น ในใจพี่ฉุดคิด ความอดทน ความมุ่งมั่นของต้นยอ สอนใจเราเสมอว่า แผลเป็นไม่ได้ทำลายคุณค่า หากยิ่งต้านทาน ยิ่งสะสมพลังชีวิตในใบผลและราก พี่เก็บใบยอและลูกยอสดกลับบ้าน เพื่อรวมเข้ากับสูตรต้มยาสมุนไพรปรับสมดุลฮอร์โมน ทั้งหญิงและชาย ในสูตรจะมีหญ้าใต้ใบ ป่าช้าเหงา ตะไคร้ ใบเตย น้ำนมราชสีห์ ลูกยอ ใบยอ ขิงแก่ ทั้งหมดคือความเกื้อกูลจากธรรมชาติ มอบคุณค่าสู่ร่างกายและจิตใจ ทางด้านสรรพคุณพฤกษาใบยอ ลูกยอ ใบยอแก้อาการอ่อนเพลีย บำรุงกำลัง ขับลม แก้ปวดท้อง เพิ่มน้ำนมคุณแม่หลังคลอด มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ส่วนลูกยอกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงเลือด แก้อาการปวดเมื่อย ลดความดันโลหิต ช่วยขับสารพิษในร่างกาย ปรับสมดุลฮอร์โมนทั้งชายและหญิง คำแนะนำเพิ่มเติม ควรบริโภคในปริมาณที่พอดี หากมีโรคประจำตัว ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้ต่อเนื่อง ใต้สายไฟฟ้าแรงสูง มีต้นยอที่ใครมองว่าแปลกตา โคนต้นมีรอยแผลเหวอะหวะ เป็นเรื่องธรรมดาของการเติบโต แต่เขายังแตกใบ ผลิดอก ออกลูกให้คนได้เก็บกิน ใบยอ ผลยอ อาจไม่ได้งามสมบูรณ์แบบ แต่เขามีคุณค่า บำรุงเลือด ปรับสมดุลร่างกาย สร้างภูมิคุ้มกัน เพราะความงดงามที่แท้ไม่ได้อยู่ในความเพียบพร้อม แต่อยู่ในหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ยืนหยัดยืนต้นเป็นพลังชีวิตให้เราได้เรียนรู้ แผลเป็นบนต้นไม้อาจดูบอบช้ำ แต่ภายในกลับสะสมพลังชีวิต ธรรมชาติเกื้อกูลกันเสมอ แค่เราเปิดใจมอง สมดุลในกายใจจิตชีวิตสัมพันธ์ ธรรมชาติคือพลังชีวิต กิวิหมอต้นไม้ แล้วพบกันใหม่กับต้นไม้ใบหญ้าต้นต่อไป สวัสดีครับ